ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำ โดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหา เชิญมาที่นี่ครับ ครับ ครับ ครับ
ตัวนี้เป็นไดเออร์มิตซูบิชินะครับ จะผ่าดูข้างในว่ามันเป็นอย่างไรครับ คันนี้มีปัญหาเรื่องคอมเพรสเซอร์หมดแรงนะครับ ตัวปัญหาที่ทำให้คอมเพรสเซอร์หมดแรงคือตัวนี้แหละครับ ตัวไดเออร์เนี่ยจะผ่าดูข้างในว่ามันตันขนาดไหน มันตันแค่ไหนครับ หรือว่ามันสกปรกแค่ไหนนะครับ จะผ่าดูข้างในนี่นะครับ โอ้ย จะผ่าดูไดเออร์ครับ ผ่าดูข้างในไดเออร์ เดี๋ยวนะ ใส่อะไรป้องกันตาก่อนดีกว่า ป้องกันตาหน่อยดีกว่าครับ แล้วฝุ่นกระเด็นเข้าตา ใส่ป้องกันตาซะหน่อย เสร็จ อะไรกระเด็นเข้าตาจะ เดี๋ยวหาอะไรจับหน่อยดีกว่า หาอะไรจับมันหน่อยดีกว่า จับหน่อยครับ จับหน่อยเดี๋ยว หาดูจับหน่อย Yes. ใช่ โอ้โห ใช่ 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 นี่ครับ ไดเออร์ผ่าไปแล้ว โอ้โห ซีไรต์ดำ ดำเลยครับ นี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้คอมหมดแรงนะครับ หรือว่าคอมน็อกนะ ซีไรต์ดำหมดแล้วครับ ดำเมี่ยมเลย เออ ดำนะครับดำ ดำไดเออร์มันจะเป็นสีแดงก่อนนะครับ มันจะดูดซับน้ำความชื้นมาจากน้ำมันคอมเนี่ย เข้าไปในตัวมัน เพราะน้ำมันคอมเป็นสีแดง มันก็จะดูด สีแดงเข้ามาอยู่ในตัวมันครับ ถ้ามันเป็นสีดำน้ำมันคอมเป็นสีดำมันก็จะดูดซับความชื้นสีดำเข้ามาอยู่ในตัวมันนะครับ อันนี้คือน้ำมันพวกนี้มันก็ สีแดงนะครับ สีแดงนี้ ในสีแดงนี้มันก็จะมีความชื้น คือน้ำมันคอมมันหมด สภาพพอหมดสภาพปั๊บมันก็จะมี ค่าความต้านทาน สูงขึ้นคือมันหนืดขึ้น แล้วก็จะมีความชื้น เพิ่มขึ้นนะครับพวกนี้มันจะมีความชื้นเพิ่มขึ้น พวกนี้พอใช้นานมันจะมีความชื้นนะครับ น้ำมันคอม ตอนนี้มันก็ดูดความชื้นเข้าไปในตัวมันคือสีแดงถ้าเป็นสีแดงมันดูดสีแดงเข้าไป ถ้าตัวนี้เป็นน้ำมันคอมเป็นสีดำมันก็จะดูดสีดำเข้าไปในตัวมันแต่ตัวนี้คือคอมพังนะครับคอมพังมิตซูบิชิไททันตัวนี้ของไททันนะครับ คอม พังคือตัวนี้คือคอม หมดแรงคอมไม่มีแรงไม่มีแรงไม่มีกำลังอัดครับคือเนี้ย ที่เปลี่ยนไปนะครับ คือตัวนี้มิตซูบิชิไททัน คอมไม่มีกำลังอัดคอมหมดแรงพูดง่ายๆนะครับ ตัวนี้ นี่คือมาดูก่อนเป็นมาด้า2ครับ ที่มาได้มาเปลี่ยนตัวนี้ก่อนเลยคอมไม่มีปัญหาครับพอเปลี่ยนตัวนี้ไปก่อนคอมก็เลยใช้ได้อยู่ถ้าเป็นสีนี้เนี่ยคอม ยังใช้ได้นะครับเราเปลี่ยนก่อน นี่เป็นมาด้า2ที่เปลี่ยนไดเออร์ไปครับ โอเคนะครับ นี่ก็มาผ่าดู ภายในไส้ไดเออร์ว่ามันตันขนาดไหนนะครับ ไดเออร์ดีๆมันต้องเป็นสีนี้นะครับ <coughs> ไดเออร์ดีๆต้องเป็นสีนี้นะครับ ต้องถือว่าดีอยู่ตัวนี้ก็ใช้มา เกือบ 40,000 50,000 โลแล้วครับตัวนี้ นะตัวนี้สีนี้ถือว่าใช้ได้อยู่ นะครับสีนี้ถือว่าโอเค ก่อนที่จะแปรสภาพเป็นสีแดงแล้วก็เป็นสีดำนี่คือพังๆนะครับ อันนี้คือหมดอายุน้ำมันคอมหมดอายุมันจะเป็นสีแดงนะครับ นี่ถ้าเป็นสีนี้ก็ถือว่าใช้ได้ สีนี้ หมดอายุ อันนี้คือพังนะครับ อันนี้เป็นสีดำเงี้ยคอมพังนะครับ ส่วนใหญ่จะพังหมดนะครับ ไม่มีเหลือ ถ้าเป็นสีดำ นะครับ ถ้าคอมพังเนี่ยระบบก็ต้องเละต้องล้างระบบใหม่ นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ให้ดู นะครับสามอย่างที่จะดี อันนี้หมดอายุ อันนี้พังนะครับ นี่พอใช้ได้อยู่ นี่พอใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเราดูแลตรงนี้ก่อนก็โอเคตัวนี้ก็เริ่มแดงๆเหมือนกันนี่ก็เริ่มแดงๆเหมือนกัน นี่ก็ใช้มา 40,000 กว่าโลเหมือนกัน 40,000 50,000 โลเหมือนกันตัวนี้ นะครับ 40,000 50,000 โลนี่ก็เริ่มแดงๆเหมือนกันธรรมดามันจะเป็นสีอีกสีหนึ่งนี่ก็เริ่มแดงๆเหมือนกันนะครับแต่เรามาดูแลก่อนก็คอมเราก็จะไม่พังนะครับ ทีนี้ก็เปลี่ยนไดเออร์ไป คอมตัวนี้ยังใช้ได้อยู่แต่ว่าคอมตัวนี้พังนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไดเออร์ของ
โอเคคลิปนี้จะ
มิตซูบิชิ นะครับ ปาเจโร่หรือไททันครับตัวเดียวกันนี่ครับ ตัวนี้เป็นไททันนะครับ มาดูทางเข้าจะเข้าทางนี้นะครับเข้าทางนี้เข้ารูนี้ เราเขียนว่า in นะครับ in เรามีลักษณะนี้ครับว่า in คือเข้านะครับ มันจะเข้ามาทางนี้ แล้ววันนี้ มันก็จะผ่าน ตัวกรองก่อน ผ่านตัวกรองแล้วก็มาผ่านตัวซีลไลท์ซีลไลท์ทำหน้าที่ดูดซับความชื้นอันนี้แผ่นกรองนี่คือแผ่นกรองดำๆนี่ครับคือแผ่นกรองนะครับ อันนี้คือแผ่นกรอง กรองสิ่งสกปรก พวกเศษลงเศษเหล็ก ตัวซีลไลท์ก็ทำหน้าที่คือดูดซับความชื้น นะครับมันก็จะออกมาจากบริเวณนี้ออก พอเข้ามาตรงนี้ พอเข้ามาตรงนี้ มันก็จะผ่านตัวกรองผ่านตัวซีไลท์น้ำยาก็วิ่งมานี่ครับ วิ่งมานี่ก็จะเอาเข้าไปในรูนี้ เข้าไปในหลอดนี้ มันจะเข้าในหลอดนี้ถ้าหลอดนี้ก็เอาเข้าวิ่งไปในหลอดนี้ มาออกรูนี้ นะครับมาออกรูนี้นะครับออกรูทางนี้ออกรูทางนี้ ออกรูนี้ครับ ออกรูนี้